ครับต่อไปนี้คือการรีวิวแว่นจาก Mister D.I.Y ตอนสุดท้ายครับตอนที่ สาม มาดูเช็คกันคุณภาพกันในอย่างแรกครับ คือการ streamline ครับ เดี๋ยวให้ดูว่าน้ำเข้าหรือเปล่าเอาไปครับ streamline ไป น้ำเข้าปะไม่เข้านะ ต่อไปจะเป็นการเช็คคุณภาพ ด้วยการโดดครับ โดดแล้วดูดิครับว่าแว่นหลุดหรือเปล่านะฮะ ขยับแว่นให้ดีครับ อ่ามาพร้อมมาครับ
โดดแล้ว
โดดแล้วเช็คว่าแว่นหลุดหรือเปล่ามา
โดดอย่างเดียวเหรอ
โดดอย่างเดียวโดดแล้ว streamline ท่ากบไปได้ปะมา
ไปถึง
ไปถึงฝั่งแล้วแค่นั้นแหละอ่ะแล้วก็ตะโกนกลับมาว่าว่าน้ำเข้าหรือเปล่านะ มา พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ Take your mark Take your mark and go. หลุดหรือเปล่ากล้อง ไม่ไม่หลุดนะ โอเค คุณภาพอย่างสุดท้ายครับว่ายท่าผีเสื้อนะครับ เอาแบบแรงๆไปเลยนะครับ ว่าดูดีครับแว่นหลุดไหมน้ำเข้าไหมเอาพี่ก้องพร้อมแล้ว Take your mark ว่ายท่าผีเสื้อไปครับ ไปครับ go สรุปน้ำเข้าไหมครับ ถ้าผีเสื้อไม่เข้านะครับ โอเคนะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับดิ เออ ไปไปครับ